ครับผมสวัสดีครับนะครับผมบอยนะครับ ผมก็เป็นพนักงานบริษัทเนาะทำงานเกี่ยวกับงานฝึกอบรมนะครับอยู่ที่โคราช ทำงานบริษัทมาประมาณสองปีนะครับตอนก่อนหน้านั้นก็ทำเปิดธุรกิจส่วนตัวเนาะที่เข้ามาในธุรกิจนี้นะครับเพราะว่า เราเห็นมันมีโอกาสนะครับโอกาสก็ สำหรับการลงทุนนะครับโอกาสสำหรับการลงทุนลงทุนน้อยๆนะครับลงทุนครั้งเดียวนะครับจบเลยนะครับที่ไซส์ L ก็ประมาณถือว่าไม่มากนะครับสำหรับการลงทุนนะครับและสินค้าผลิตภัณฑ์ก็โอเคนะครับใช้ได้เลยนะครับถือว่าดีเยี่ยมไปเลยนะครับก็เลยตัดสินใจนะครับสมัครนะครับเข้ามาอีกอย่างหนึ่งที่ผมตัดสินใจเข้ามาสมัครนะครับเพราะว่าธุรกิจนี้มันไม่ต้องไปตื้อง้อขอขายเนาะนะครับไม่ต้องไปตามตื้อใครนะครับไม่ต้องไปขอใครแล้วก็ไม่ต้องไปขายใครนะครับ อ่าเราก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับเวลานะครับเวลาของเราก็ทำตอนไหนก็ได้เนาะนะครับมันเป็นอิสระของเรานะครับมันทำอยู่บนโลกออนไลน์นะครับ เนี่ยนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมตัดสินใจเข้ามาทำตรงนี้นะครับเข้ามาในธุรกิจอินดีมตรงนี้ตัวอย่างที่ผมเห็นแล้วประทับใจมากที่สุดนะครับสำหรับธุรกิจนี้เนาะนะครับแนวทางในการทำธุรกิจนี้นะครับก็ เป็นคลิปวิดีโอนะครับเกี่ยวกับการทำเงินวันละ สี่หมื่น บาทนะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยก็เชื่อมั่นในธุรกิจประเภทนี้มาแล้วสำหรับส่วนหนึ่งนะครับ เมื่อก่อนนี้เราก็เคยผ่านๆมาเนาะหลายธุรกิจนะครับแต่ว่ามัน แผนธุรกิจมันไม่ตอบโจทย์นะครับแล้วก็ดูเหมือนคนที่อยู่สูงกว่าเราจะได้ผลประโยชน์มากที่สุดเลยนะครับแต่ว่าธุรกิจนี้ไม่ใช่เนาะเรามีโอกาสนะครับทัดเทียมกันแล้วก็ไม่มีใครเหลื่อมล้ำไปกว่าใครถ้าเกิดว่าเข้าใจแผนแล้วก็ทำตามที่วางไว้ตลอดนะครับมันจะมี step ของเรานะครับมีทีมงานที่มีคุณภาพคอยสอนทุกอย่างนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลย ผมเข้ามาก็ประทับใจเหมือนกันนะครับว่า สิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะครับได้รู้ใน ในทีมงานสอนนะครับมีอะไรที่ สามารถพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลาเนาะตอนนี้เข้ามาได้ประมาณเดือนนึงเนาะที่อัดคลิปอยู่นี่ก็ประมาณเดือนนึงนะครับ เข้ามานะครับทำเต็มที่นะศึกษาเต็มที่นะครับตอนนี้ก็มีทีมใต้สายงานแล้วนะครับระดับหนึ่งเนาะอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมเข้ามานะครับก็คือความเชื่อนะครับ เรานะครับจะสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้ต่อเมื่อนะครับเราได้ทำอะไรใหม่ๆหรือว่าได้ทำสิ่งที่เราคิดว่ามันทำได้นะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าเงินหลักแสนแล้วก็หลักล้านไม่ได้หายากเลยนะครับและเราก็จะทำได้นะครับผมมั่นใจแล้วก็จะทำให้ได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้ามาทำธุรกิจด้วยกันหรือว่าอยากจะมา Joye กันอยากจะมาสอบถามนะครับก็สามารถสอบถามได้เลยถามคนที่ส่งลิงก์นี้ให้หรือว่าส่งคลิปนี้ให้นะครับหรือว่าถามผมเลยก็ได้นะครับเพจ The Boy Indeem นะครับของเรายินดีต้อนรับมากๆนะครับพร้อมที่จะ support แล้วก็สนับสนุนนะครับช่วย ให้ทุกท่านมีรายได้นะครับแล้วก็ปลดหนี้ไปพร้อมๆกันนะครับขอบคุณครับ